บี ซี Warehouse สวัสดีค่ะ ผู้ให้บริการบ้านน็อคดาวน์ออฟฟิศสำเร็จรูปบ้านสำเร็จรูปยินดีให้บริการค่ะ วันนี้เราพามาชมกันอีกหนึ่งหลังนะคะสำหรับบ้านรุ่น Minimal Luxury นะคะ ไซส์หกคูณสามเมตร สูงสองเมตรแปดสิบนะคะ วันนี้เราส่งงานกันที่อำเภอพิมายจังหวัดโคราชค่ะ ภายนอกนะคะ ดูโมเดิร์นทันสมัยสวยงามตกแต่งด้วยผนังลายไม้แบบนี้นะคะ ส่วนภายในเป็นห้องกว้างขวางนะคะ พร้อมห้องน้ำพร้อมแอร์พร้อมอยู่นะคะสำหรับหลังนี้ ปูกระเบื้องเรียบร้อยสวยงาม ไฟ แอล อี ดี สอง ดวงแบบนี้นะคะ ปลั๊กไฟครบ สี่ จุดนะคะ พร้อมกับเครื่องปรับอากาศ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบคูณสามเมตรนะคะ ใหญ่เต็มจอกันไปเลยทีเดียวค่ะ นี่ค่ะ ภายในห้องน้ำนะคะ หรูหราไฮโซด้วยเคาน์เตอร์อ่างล้างมือพร้อมตู้กระจกแบบนี้นะคะ ชักโครกนะคะ พร้อมฉากกั้นอาบน้ำ และที่สำคัญแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ก็อยู่ได้เลยทันทีนะคะสำหรับบ้านหกคูณสามของเรานะคะ ใครที่สนใจติดต่อมาได้เลยที่ ไลน์ แอส ไซน์ บี ซี Warehouse นะคะ บี ซี Warehouse เรายินดีให้บริการค่ะ ตอนนี้มีโปรกระชากใจนะคะ ราคาเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ พร้อมโปรโมชั่นส่งฟรีด้วยนะคะ พื้นที่ไหนส่งฟรีบ้างอย่าลืมติดต่อเข้ามาสอบถามที่ บี ซี Warehouse นะคะ